ตัวแรกก็สวยเลยลูกค้า เอวต่ำ ตัวแรกก็เอวต่ำฉ่ำเลย ตัวแรกก็เอวต่ำเลยลูกค้าจ๋า ตัวแรกก็เอวต่ำเลยลูกค้าจ๋า อ่ะ รีวิวเลยนะคะ อันนี้เป็นงานแบ่งของลูกค้านะ อุ้ยเอวต่ำทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ my god ขอถ่ายนิดนึง อุ้ย เซ็กซี่ เลดี้กาก้ามากแม่ อุ้ยสวยจัง อ่ะลูกค้าเดี๋ยวจะโชว์ให้นิดหน่อยนะ ให้ที่รักไปลุ้นเอาเองนะที่เหลือ โอ้โห มีแต่สวยๆ ยีนมีแต่สวยๆ ลูกค้า โอ้โห รถนี้สวยมากเลยอะ สวยจริง มีแต่เอวต่ำ เฮ้ย ลิตป่ะน่ะ
ไม่ใช่
มีแต่เอวต่ำเยอะมากเลยลูกค้า พวกเป็นยีนอะ สวยมาก นี่เอวต่ำอีกแล้ว อุ้ยอันเนบ อันเนบ เอาวางจ้าวางอันนั้นจ้า สวยจัง อันนี้เป็นงานแบ่งครึ่งที่เหลือชุดสุดท้ายนะคะ ลูกค้าหมดแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ ก้อนใหม่ก็หมดนะลูกค้า
ละบอง
อู้วิลาบองก็มา เอา เอวต่ำฉ่ำเลยแม่ ของใหม่ยังไม่แน่ใจนะว่าจะเข้าวันไหนลูกค้า อุ้ย DA หรือเปล่า อุ้ยนี่สวย อันนี้สวย อุ้ยนั่นก็สวย โอ้โห ลูกค้าเอาไปลงประมูลได้เลยนะเนี่ย สวยมากเลยอะ หมดแล้วนะลูกค้า
ติ๊กดีฟ
ดิกดีฟก็มาจ้า โอ้โห สวยจังเลย เอวต่ำเยอะมาก ไปพูดตรงนู้นดูซิไม่ได้ยินไหม รีวิวเลยนะคะ อันนี้เป็นงานแบ่งของลูกค้านะ อุ้ยเอวต่ำทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ my god ของหมดแล้วนะคะลูกค้า ไปพูดตรงนู้นดูซิไม่ได้ยินไหม ของหมดแล้วนะคะลูกค้า บอกแล้วว่าไม่ผิดหวัง อ่ะ ลูกค้างานสวยมากดูดิเอวต่ำทั้งนั้นเลยนะคะนี่ พวกยีนเนี่ยเป็นทรงเอวต่ำทั้งนั้นเลยลูกค้าส่วนแบรนด์ลูกค้าต้องไปลุ้นเอานะ เนี่ย น้องอยู่เหมือนเดิมเลยตั้งแต่แบ่งครั้งแรกก็ยังอยู่ยังไงอย่างนั้นนะคะ น้องยังไม่ได้มีการจกออกแต่อย่างใดดูดิโอ้โหแซ่บมาก ขออนุญาตถ่ายนิดนึง สวยมากเลยอะ โอ้โหสวยมากเลยอะรถเนี้ย มีแต่สวยๆอะลูกค้ารถเนี้ย ก็ว่าอยู่ว่าทำไมลูกค้ามาเหมากันไปหมดเลย มาสั่งกันทุกวันเลย ลูกค้ามาสั่งกันทุกวันเลย จนหมดเนี่ย
รีวาย
รีวายก็มาโอ้โหอุ้ยนี่สวยจังเลยอะ มีเท่าไหร่ไม่พอเลยหมดเกลี้ยงเลยลูกค้านี่ยีนอีกแล้วเฮ้ยสวยจังเลย DAA หรือเปล่านะ อุ้ยสวยจังเลยอันเนี้ย อันนี้เป็น2ตัวติดกันนะลูกค้าไปถอดออกได้นะ อันนี้เหมือนเขาเย็บเอง เหมือนเขาเย็บเองโอ้โหทำไมเอวต่ำเยอะจัง สวยจัง เหมือนเขาเย็บเองนะลูกค้าเนี่ย เอวต่ำเยอะมากอะ แต่จะใส่ถุงละ โชว์ให้ดูอีกหน่อยนิดหน่อยกรุบกริบดูดิเอวต่ำอีกแล้ว โหสวยเกินลูกค้า นี่ดูดิ สวยมาก บอกแล้วว่าสวย ตรงจิตตรงใจจึ้งจิตจึ้งใจที่ลูกค้าตามหาแน่นอน บอกเลย ราคาดีด้วย เราขายอยู่แค่ 3,900 ลูกค้า โคตรถูก ปกติถ้าออกตัวแลๆบ่อยขนาดนี้นะบอกเลย ราคาอัพแน่นอนแต่เราไม่ได้อัพเลยนะ เราขายราคาเดิม จริงๆเขาก็ขายกันอยู่ 4,000 บวก 5,000 แล้วลูกค้ารหัสเนี้ย แต่เราขาย 3,900 นะคะ หมดแล้วนะ20 ลูกก็หมด หมดเกลี้ยงเลยค่ะเอาถุงมาใส่เลยถุงมีป่ะน่ะ ฮะ เอาถุงมาใส่เลยลูกค้าเดี๋ยวเก็บให้ลูกค้าก่อนนะ อันนี้ของลูกค้าเอ้ยเฮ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 ้ยน้องโซ่ก็มาจ้า โอ้โหสวยมากเฮ้ยยีนเข้มๆข้างๆขา เออนั่นแหละ น้องโซ่ก็มาจากอุ้ยใช่เปล่าโอ้โหตกกระจายหมดเลย เห็นวิ้งวิ้งก็นึกว่าใช่แล้ว โอ้ลูกค้าสวยมากเลยอะ สวยเกิน สวยมาก อันนี้อแนปนะลูกค้า สวยมาก โอ้โห งานสวยจังเลย อ่ะทหารก็มา โอเคนะ ลูกค้าประมาณนี้นะ รีวิวเยอะไม่ได้ เดี๋ยวโดนจกรีวิวอีก เก็บนะคะ ลูกค้าได้ทุกตัวนะ อันนี้งานแบ่ง ไม่มีการเอาออก อ่ะเดี๋ยวเก็บให้ดู เดี๋ยวเก็บให้ดู อันนี้ของลูกค้ารับไปแล้วนะ ลูกค้าที่เหลือลูกค้าไปลุ้นเอานะ ถ้ามีตัวไหนแบบเด็ดๆ ลูกค้าก็รีวิวกลับมาให้แม่ค้าด้วยนะ สวยจังเลยอะเอวต่ำเยอะมาก ฉ่ำๆ เนี่ยเอวสูงก็มีนะลูกค้า น้องไม่ได้เป็นเอวต่ำล้วนนะ น้องเป็นเอวสูงด้วย เนี่ยกองข้างหน้าเนี่ยลูกค้าเอาไปลงประมงได้เลย ไปลงประมงจับปลาได้เลยนะคะ ทรงสายฝอ ทรง แบบพอสอจีน ทรงแบบยั่วๆ Y2K ฉ่ำๆ ดูดิ มีแต่ตัวสวยๆ เลิศมาก ถึงไม่ออก DIA ก็เลิศบอกเลย เพราะว่ามันมีเอวต่ำๆ ทรงสวยๆ ให้คัดลูกค้า ลูกค้าประจำมาซ้ำกันแบบเป็นสิบสิบรอบแล้วอาหารนี้ ไม่แน่อนาคตข้างหน้าราคาขึ้นอีก อ้ายน้องลีดเป็นไง บอกแล้ว ไม่ได้ลืออยู่ข้างล่าง น้องลีดจ้า โอ้โห คุ้มมาก อ่ะจะถ่ายนิดนึงนะ น้องอุตส่าห์ออกมาให้เห็นอีก อือหือฉ่ำมากแม่ โคตรคุ้มเลย โคตรคุ้มเลยอะ ไปเปิดประมูลได้เลย ลูกค้าน้องเป็นทรงพองๆบอลลูนสวยมาก ลูกค้าน้องแบบเป็นฉลุน่ารักมากเลยอะดูดิ น่ารักเป็นแบบพองๆอะ เป็นแบบพองๆ อันนี้ของลูกค้านะรับไปแล้วนะ รับไม่ได้แล้วนะคะ นี่ สวยมาก โอเค เก็บหมดทุกตัว สวยว่ะ สวยว่ะ เฮ้ย สวยจริง เนี่ย ดูดิ เอวต่ำทั้งนั้นเลยเนี่ย ดู สวยมาก อุ้ยขอถ่ายอีกหนึ่งตัวสุดท้าย เอวต่ำอีก สาวๆวัยรุ่นชอบ ถูกใจสาวๆ โอเค เก็บหมดนะคะ เดี๋ยวจะไปเปิดแจ็คเก็ตฟรีซลูกค้า เดี๋ยวรอชมกันด้วยนะ